อบอุ่นชื่นมื่น จั๊กจั่น ไฮโซเค จดทะเบียนสมรสแล้ว พร้อมใช้ชีวิตคู่ เปลี่ยนสถานะจากที่เรียกว่าแฟน เป็นสามีภรรยาเป็นที่เรียบร้อยสำหรับคู่ของนักแสดงสาว จั๊กจั่น อคัมย์สิริ และเควัฒนา เจริญศักดิ์วัฒนา ที่พิธีฉลองสมรสต้องเลื่อนออกไป เพราะพิษการระบาดของโควิด สิบเก้า แต่ทั้งคู่ก็ยังคงฤกษ์แต่งเดิมไว้ เพียงแต่เปลี่ยนขนาดของพิธีให้เป็นพิธีการที่เรียบง่ายโดยมีญาติผู้ใหญ่ของทั้งสองฝ่ายมาร่วมงานและเป็นสักขีพยาน พิธีจดทะเบียนสมรสจัดขึ้นที่โรงแรมสยามเคมปินสกี้ในวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสิบห้านาที โดยจั๊กจั่นมาในชุดสวยหรูสีขาวงาช้างจากแบรนด์คานิตออฟฟิเชียล โดยเควัฒนามาในลุคหนุ่มหล่อสุขุมมาดนุ่มกับสูทสีเบจจากแบรนด์เฮอริงบอนนิวส์แวร์แต่งหน้าโดยคุณจุจิรายุดีสาระ คุณโก้สราวุธเรขาลิขิต ทำผมให้กับทั้งคู่ครับ ShareNEWs ก็ขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วยครับ